กำลังกัน
ยังมีนั่งเลยเจรจาเลย
มีนั่งเลยมีนั่งเลย
เอาส่งไมค์ให้แม่แตนเนี่ย
ว่ากันเป็นกันดูแม่
ส่งไมค์แม่แตนดีกว่าคุณบอล
<laughs>
แม่แตนว่าแม่แตนว่า
จริงๆทีมงานน่าจะเอาไมค์ไวเลสติดแม่แตนไว้เลยมันอยากฟังตลอดว่าแม่พูดอะไร
ยังขนาดนั้นเลยคุณ
จริง
ค่ะ คุณแม่ก็เลยทำการมอบเรียบร้อยนะคะ
เห็นไหมเชื่อยังว่าแม่อยู่ในทุกการเติบโตของคุณบอยจริงๆแม่แตนอยู่ข้างๆลูกเสมอจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ประคองคุณแม่ นั่งสวยๆให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่ง สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวโชว์แหวนให้กับสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ช่างภาพหลัก อีกครั้งหนึ่งคุณวันนี้แสบตา
แสงเพชรก็คือ
เพชรโตมาก
ที่สุดครับ
ที่สุด อุ๊ยเขาขยับเข้าใกล้กันแล้วอะคุณ
เขาใกล้กันแล้ว
หอมเลยได้ไหมคะ
ยังเขายังไม่ทำอะไร
ไม่ต้องสวมก็หอมไปเลยก็ได้
ยัง
เอานิดนึงน่ะ
เขาแค่โชว์แหวนอยู่
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านถ้าพร้อมแล้วภาพทั้งหมดคุณจะได้ภาพใน
Official
Official หรือในเพจทั้งหมดได้ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมีสแกน
ด้วยการ
QR Code นะคะทุกช็อตให้ช่างภาพหลักกันก่อนนะคะ และ สวมจะสวมนิ้วไหนดีนะ
ต้องเป็นนิ้วนางข้างซ้ายนะเหรอฮะ
ต้องให้เขาเลือกเองได้ไหมอ่ะเชิญค่ะประคองที่นิ้วนางข้างซ้ายค่อยๆฉันตื่นเต้นอีกแล้วคุณบอลล่าคุณบอลล่าแล้วเขาจะหอมกันเลยไหมคะคุณบอลล่าคะ
ถูกต้อง
คุณบอลคุณบอลคุณบอลเม็ดโตมากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
ขณะนี้ ก็ค่อยๆบรรจงสวมแหวนครับไปที่นิ้วของเจ้าสาวคนสวยของเรานะครับเพื่อเป็น
ก็
สัญลักษณ์นะครับว่า มีเจ้าของแล้วนะ
มีเจ้าของเรียบร้อยได้ตรีตาจองเป็นที่เรียบร้อยแล
ซึ่งเจ้าของของแอนอรดีในวันนี้ที่สวมแหวนไปนั่นก็คือบอยศิริชัยนะครับ
้ว ค่ะ
สวมแล้วคุณปอ
ยังไงอีก และก็จะทำการอ่ะ สวมแหวนปรบมือให้กับอยากเอาเลยเหรอเอาเลยโอ้ย
โอ้โห ไม่ทันแล้วเราไม่ทันกินเขาแล้ว
ไม่นะ
ไม่ทันแล้ว เอาใหม่
เอาจริงเหรอ
พี่ช่างภาพเมื่อสักครู่ช่างภาพได้แค่ หอมทันไหมครับช่างภาพ
อ๋อหอมที่บรรจงที่มือและแหวนไปเรียบร้อยแล้วเอางี้ขออีกสักช็อตหนึ่ง
ยังไงครับ
3ช็อตไปเลย
ยังไงล่ะ
ตรงนี้ค่ะ จุ๊บจุ๊บแล้วก็อุ
คุณไม่ต้องนับจุ๊บเลยไปแล้วสิริชัยไปแล้วสิริชัยไปแล้ว
้ย <laughs> เอาจุ๊บไปโอ้ยเป็น step เลยคุณแล้วก็แก้มแก้มคุณคะคุณคะแก้มนิดนึงคุณบอยแก้มแก้ม
แก้มชิดนิดนึงแก้มชิดกันนิดนึงอ่ะแอนขยับเข้ามาเร็ว
โอ้โหต้องขยับ
ขยับขยับอ่ะอ่ะ หน้าหนึ่ง
หอมแก้มหน่อยได้ไหมคะ และก็ คุณแอนทำการนี่ และทำการยังเหรอคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ๋อเดี๋ยวให้คุณแอนก่อนอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออีกครั้งหนึ่งก่อน
ยังไม่เหนือค่ะคุณแอนบรรจงอีกครั้งหนึ่งและคุณบอยหันหน้าเข้าหากล้องและดูเหนือ3 2 1 3 2 1หายใจอยู่หายใจอยู่และก็ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ และก็นี่
เจ้าคือหอมหลายแท้ว่าให้หอมคักปานนัน ให้หอมเทื่อเดียวนึงแหมบ่อยสิริชัย เจ้าคือกันนำคักแท้ บักโลเหล็กมากคัก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเมื่อสักครู่เป็นช็อตในการสวมแหวนของเจ้าบ่าวที่สวมแหวนให้กับเจ้าสาว
ครับ
ดังนั้นเองก่อนที่เจ้าสาวจะตรีตาจองเจ้าบ่าวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะวันนี้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่และก็ทางบ้านที่รับชมทั่วประเทศเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านพ่อเมืองจังหวัดขอนแก่นดิฉันจะขออนุญาตก่อนที่เจ้าสาวของเราจะทำการสวมแหวนให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งโดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมืองค่ะคุณบอลธนทรัพย์คะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสองกองฉลาดค่ะ
พร้อมกับท่านกันนิกากองฉลากครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นพ่อเมืองแม่เมืองวันนี้มาเป็นสักขีพยานคนสำคัญด้วยนะครับมงคลมากครับ
และก่อนหน้านี้เราได้ทำการไล่เรียงและก็ขอต้อนรับไปแต่ละท่านทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วดิฉันขออนุญาตแนะนำทางด้านของฝ่าย หลายๆท่านที่เดินทางมาร่วมตบเท้าในครั้งนี้อีกหนึ่งท่านค่ะท่านกมลรัตน์สิมมาคำวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นขอกราบสวัสดีในเช้านี้ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ รวมไปถึงด้านนั้นนะครับต้อนรับอย่างเป็นทางการครับต้อนรับคุณพ่อสมจิตบ่อทองครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณพ่อสมจิตค่ะขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ